สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้จะเป็นเค้กกล้วยน้ำว้านึ่งนะคะ พอดีมีเพื่อนๆถามเข้ามาหลายคนเลย เดี๋ยวเราไปดูที่ทำพร้อมกันเลยค่ะ ปริมาณส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวแอนจะพิมพ์ไว้ให้ล่างคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ แอนจะทำแบบขี้เกียจเลยค่ะ วันนี้ก็คือเอาทุกอย่างไปปั่นยกเว้นแป้งนะคะ แอนก็จะใส่โถปั่นแบบนี้เลย กล้วยแล้วก็ ไข่ไก่น้ำมันมะพร้าวผงฟูเบกกิ้งโซดาคือทุกอย่างเลยค่ะ ยกเว้น แป้งอย่างเดียวนะคะ แอนจะเอาไปปั่นหมดเลย เนี่ยค่ะ ใส่ทุกอย่างลงในโถแบบนี้แล้วก็ไปปั่นได้เลยนะคะ ปั่นเสร็จแล้วมาเทใส่ชามค่ะ เนื้อละเอียดแบบนี้เลยง่ายดีไหมคะ ไม่ต้องบดให้ยุ่งยาก เสร็จแล้วเราก็จะร่อนแป้งของเราใส่ลงไป แอนใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ร่อนเสร็จก็ ระหว่างที่ ทำเนี่ยค่ะ ระหว่างที่ผสมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตั้งหม้อนึ่งตั้งซึ้งไปให้น้ำเดือดเลยนะคะ ตอนแรกเราใช้ไฟแรงก่อนเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็มาใส่ ในถ้วยแบบนี้นะคะ ใส่ถ้วยรองกระดาษเหมือนเข้าเตาอบปกติเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ จนน้ำเดือดแบบนี้นะคะ พอเอา เค้กของเราไปวางปุ๊บ เราก็เบาไฟลดลงเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็แอนใช้ผ้าขาวบางห่อฝามันนะคะ จะได้น้ำจะได้ไม่หยดลงเค้กเนาะ นี่ค่ะ นึ่งเป็นเวลา 20 นาทีนะคะ แอนนึ่ง 20 นาทีก็จะสุกพอดี ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจก็ใช้ไม้จิ้มเอานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆแค่นี้เอง แล้วก็เราก็พักเขาให้เย็นเนาะ มาพักบนตะแกรงแบบนี้ให้เขาเย็น เนื้อออกมานุ่มดีค่ะ เนี่ยค่ะ ออกจากพิมพ์ง่ายๆแบบนี้เลย ของแอนมีหน้าแตกบ้างบางอันนะคะ บางอันก็แตกไม่มาก ก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเนื้อเขาดีเลย เดี๋ยวมาดูเนื้อกันค่ะ อันนี้เย็นแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ มันบางอันก็จะแตกแบบนี้เนาะ แล้วก็มีบางอันที่แบบนี้ค่ะ ไม่แตกเนาะ กำลังดี รสชาติกำลังพอดีค่ะ เพื่อนๆไม่หวานมากนะคะ สูตรนี้ ความหวานเนี่ย ตอนแรกแอนจะไม่ใส่น้ำตาลด้วยซ้ำ แต่แอนชิมกล้วยแล้ว กล้วยมันไม่ค่อยหวาน แอนก็เลยใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อเขาเป็นแบบนี้ นุ่มดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ